พอมันมาเกิดมาแล้วช่วงเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็อายุถึงไม่ถึง100 ปี ถ้าถึง100 ปีมากไปได้บ้างก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็มาหากินกันไป ทุกภพทุกชาติ พระพุทธเจ้าก็ ทรงสอนว่าที่เรามาพบกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องของ บุญของเวรของกรรมบุญกรรม เคยสร้างมา แล้วมาบางทีทุกชีวิตนะ ไม่พระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีหลายภพหลายชาตินะไม่รู้ว่าใครเป็น อาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่กันมาในชาติปางก่อนอาจจะเป็นเคยเป็นเพื่อนกันมาในชาติปางก่อน หรืออาจจะเคยเป็น สามีภรรยากันมาในชาติปางก่อนอาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันมาในชาติปางก่อน ก็เลยมาเกิดมาก็มา รวมกันอยู่ในโลกนี้ แล้วก็มาเห็นกันมาทำงานร่วมกันมาสัมผัสกันมา สัมผัสความรู้สึกนึกคิดซึ่งกันและกัน แล้วก็มาเนี่ย มาอยู่ด้วยกันบางทีนะ พี่น้องจริงๆก็ยังไม่ได้มาอยู่ใกล้ตัวเรา บางทีพี่น้องจริงๆก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป มีครอบครัว แล้วก็ไปทำ มาหากินกันอยู่คนละทิศละทาง ไม่ได้มาอยู่ใกล้กัน แต่คนที่มาอยู่รอบข้างเราจริงๆนั้นก็เป็น เหมือนกับว่า เป็น ไม่ใช่เชื้อไม่ใช่ ญาติไม่ใช่เชื้อถ้าเป็นเนื้ออาตมา ไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เป็นเนื้ออาตมา พระท่านว่านะ ถ้า ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เป็นเนื้ออาตมา แต่ถ้า เป็นญาติเป็นเชื้อแต่ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าเนี่ยท่านก็ว่าอย่างนี้นะแล้วก็ มันไม่เกี่ยวกันหรอก คนที่อยู่รอบข้างนั่นแหละสำคัญที่สุดนะ เราทำดีกับคนรอบข้างให้คนรอบข้างรักเรา ให้ครอบครัวเรา บ้านเราลูกเราครอบครัวเราพี่น้องเรารักเรา นั่นแหละคนที่ใกล้ชิดที่สุดคนที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์นะ เวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาอะไรก็จะได้ดูแลกันนะ นั่นแหละพี่น้องนะสำคัญที่สุดคนที่ใกล้ตัวเราที่สำคัญที่สุด แล้วถึงได้บอกว่า ให้มองคนในบ้านให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันคนในบ้านเนี่ย สำคัญ ไม่ใช่เราไปมองคนนอกบ้าน ดีอะไรเงี้ยบางทีก็มองว่าดีเหมือนกันแต่ว่าต้องดูเหตุดูผลก่อนว่า ดีจริงไหมหรือเป็นมิตรเทียมหรือมิตรแท้ หรือบางทีเขาคบเราเพื่อผลประโยชน์หรือเขาคบเราเพื่ออยากจะ มาสังสรรค์อะไรกับเราอะไรเงี้ยเราต้องคิดดูก่อนนะ นั่นแหละ แล้วก็วันนี้นะ แสดงธรรมอันนี้แสดงหรือพูดเฉยๆก็ได้เราก็เป็นฆราวาสแล้วก็บอกว่าพูดก็ได้ ไม่ต้องว่าแสดงธรรมนะ เขาก็บอกพูดถึงเรื่อง จิตใจ วิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ไปถึงนั่นแหละว่า เรื่องของพิจารณาว่าจิตใจตัวเราเนี่ยมีธาตุสี่ขันธ์ห้า แล้วก็มี อายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย แล้วก็ไปสัมผัสกับอายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย แล้วเกิดความรู้ขึ้น แล้วเกิดสัมผัสขึ้น เมื่อเกิดสัมผัสขึ้นอย่าง หูได้ยินเสียงเกิดสัมผัสขึ้น สัมผัสขึ้นก็เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณธาตุว่า เป็น เสียงดีหรือเสียงไม่ดีเนี่ย ท่านถึงบอกว่า เสียงดีแล้วก็ชอบเสียงนั้นชอบฟังอย่างเราฟังเพลงแล้วก็ชอบฟัง ถ้าเสียงไม่ดี ร้องไม่ดีเราก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าความสุขนั้นมันก็เกิดขึ้นจากตัวเรานี่แหละไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหน ความสุขจริงๆเกิดขึ้นจากใจของเรา ใจเรามีความร่มเย็นเป็นสุขเข้าใจในธรรมชาติ ใจเราก็มีความสุขนะ นั่นแหละแล้วก็ เมื่อใจเรามีความสุขคนเราถ้าเห็น ธรรมเห็นใจตัวเองก็เห็นธรรมนะ เห็นธรรมเห็นความเป็นจริง เข้าใจในตัว ใน ธาตุสี่ขันธ์ห้าในรูปร่างกายของเราเนี่ย เราเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวของเรา ส่วนที่เป็นตัวของเราจริงๆนั้นนะ เรามาคิดดูเลยนะมันก็คือ ใจหรือความรู้สึกที่อยู่ในก้นบึ้งของใจที่เราสะสมมา อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเชื้อที่จะทำให้เราไปเกิด หรือถ้าเราเกิดมาแล้วก็มีตัวเชื้อนี่แหละทำให้เราเป็น มีอุปนิสัยใจคอหรือว่าเกิดมาในชาตินี้ก็มีอุปนิสัยใจคอมาแต่ชาติปางก่อน มันก็ต้องต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แหละ เราชอบไม่เหมือนกันแต่ละคนนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน เราก็เมื่อเรารู้ว่านิสัยใจคอเราไม่เหมือนกันแล้วแล้วก็ ให้อภัยกันเสียเราก็จะไปถือสากัน โลกก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะ อยู่กันได้รอกันได้คุยกันได้ แล้วก็ ให้อภัยกันได้ ให้กันได้ทุกอย่างให้อภัยให้ความดีซึ่งกันและกัน ทำให้โลกก็ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีเมตตา ตั้งจิตเป็นเมตตาเมตตาเนี่ยเป็น คุณธรรมเริ่มแรกจากออกไปจากจิตใจ ถ้าเรามีความเมตตาอยู่ในใจเราแผ่ไปเรามีความ มีความอยู่ในใจที่เป็นเมตตาเนี่ย ใจเราก็เป็นสุขนะแม้แต่เรานอนหลับเราก็มีความสุข เทวดาก็มาคุ้มครองรักษาเรา ถ้าเรามีความเมตตา ให้รู้จักใจเขาใจเราว่า มีความ คนอื่นเขา เขาก็เหมือนกับตัวเรานี่แหละเราเป็นยังไงคนอื่นก็เป็นกับเหมือนกับตัวเรา พระพุทธเจ้าถึงสอนว่าถ้าเรารัก ตัวเราเราก็รักคนอื่นด้วยเพราะมันเหมือนกันน่ะคนอื่นกับตัวเราก็เหมือนกัน พระพุทธทาสภิกขุถึงได้บอกว่า คนทั้งโลกนี้นะ ก็รวมอยู่ในคนคนเดียวคือความที่เหมือนกันของคนนั่นแหละ ก็เหมือนกัน อารมณ์ก็เหมือนกัน มีอยากจะกิน อยากจะนอนอยากจะพักผ่อน นั่นแหละอยากจะได้ความสุขเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนนั้นบางที มันไม่ค่อยเข้าใจในธรรมะมันถึงได้ปฏิบัติตามต่างๆกันไป เกิดกิเลสมาไม่เหมือนกันก็วิ่งวนกันไปตามสภาวะของความเป็นอยู่ของแต่ละคน นะ วันนี้ก็ เอาสมควรแก่เวลาแล้วนะ ก็ สมควรแก่เวลาละ29 นาทีแล้ว เอาสัก30 นาทีก็ได้สักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็จบกัน วันนี้ ได้มีเวลามานั่ง อยู่ ทุ่งนาเนี่ยแล้วก็เห็นอะไรสวยๆธรรมชาติ เงียบๆด้วย แล้วก็ คุยกันไปก่อนว่า อันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีนะ เราก็อยากจะคุยให้ฟัง เพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนนะเราก็เคย สมัยที่เราเป็นพระโน่นนะตอนนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี สื่อสารอะไรก็ไม่มีถ้างั้นนะป่านนี้ บางที อาจจะไม่สึกเลยก็ได้เพราะว่ามันมีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็มี การ อะไรก็แล้วแต่เราสื่อถึงกันนั้นก็ลำบากแต่ทีนี้มันทันสมัยแล้ว สื่อถึงกันพอเราลง Facebook ปุ๊บมันก็ คนก็เห็นคนก็ แสดงคอมเมนต์มาอะไรมา ในความรู้สึกต่างๆเราสื่อ ขอบคุณ Facebook ด้วยว่า ทำให้โลกนี้ ใกล้กัน ทำให้คนรักกันทำให้คนเข้าใจกัน ความรู้สึกทาง Facebook สำคัญนะ บางทีทาง YouTube ยังไม่เท่าไหร่แต่ทาง Facebook เนี่ยมันเป็นส่วนตัวของใครของมัน อย่าง Facebook ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน Facebook บางคนก็มี มีเอา ความเป็นส่วนตัวมากอะไรก็มี บางคนก็ชอบเผยแพร่ธรรมะ บางคนก็ชอบเรื่องต้นไม้บางคนก็ชอบอะไรหลายๆอย่างเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรกันไป แล้วก็ มันก็สะท้อนชีวิตของแต่ละไอคนใน Facebook นะ บางคนก็ลงรูปลงอะไร ของตัวเองลงไป แล้วก็ความรู้สึกคอมเมนต์กัน หลายๆอย่างนะ แล้วก็ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนพอสมควรแก่เวลา ขอให้มีความสุขกันนะ สาธุ